ผีปอบเป็นผีพื้นบ้านของคนไทยที่อยู่ภาคอีสานโดยเฉพาะ ผีปอบก็เป็นผีอีกจำพวกหนึ่งที่ต่างเชื่อกันว่าผีประเภทนี้มักจะชอบกินของสดๆ จะเป็นผีที่ไม่มีร่างกาย มันจะเป็นเพียงแค่ดวงจิตที่เกิดจากบุคคลที่ได้เรียนวิชาคุณไสยมนต์ดำ ผู้เรียนที่ไม่ทำตามกฎมนต์ดำนั้นก็จะไหลเข้าร่างโดยไม่รู้ตัว การทำผิดในข้อปฏิบัตินี้ คนอีสานจะเรียกว่าผิดครู คือจิตวิญญาณของครูบาอาจารย์จะลงโทษผู้นั้นอย่างหนัก ตำนานทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวเอาไว้ว่าปอบจัดอยู่ในตระกูลจำพวกสายยักษ์ ซึ่งอยู่ภายใต้มีท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครอง เป็นที่รู้จักกันดีว่ายักษ์ชอบกินเนื้อสดๆ ผีปอบก็เช่นกัน การกินของผีปอบนั้นจะต้องอาศัยร่างกายของมนุษย์ หรือผ่านร่างสิงสู่ในมนุษย์เพื่อกินของดิบๆสดๆ ตามความเชื่อผีปอบมีอยู่สามจำพวกคือ หนึ่ง ปอบธรรมดา ผู้คนที่ถูกปอบเข้าสิง ถ้าหมอผีมาทำการขับไล่แล้ว บางคนอาจจะหายเป็นปกติ แต่บางรายอาจจะตาย หรือคนที่เป็นเจ้าของร่างตายไป ผีปอบตนนั้นก็จะตายตามไปเช่นกัน สอง ปอบเชื้อ จะมีคนในครอบครัวเป็นปอบ เช่น พ่อแม่เป็นผีปอบ ถ้าพวกเขาตาย ผีปอบไม่ยอมตายตาม จะต้องมีการสืบทอดเป็นมรดกกรรมไปสู่ลูก เป็นผีปอบในรุ่นต่อไป สาม ปอบแลกหน้า ปอบประเภทนี้เป็นผีปอบที่มีเล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมาก เวลาโดนจับได้ว่าเป็นปอบ ปอบตนนี้จะชอบโยนความผิดไปให้ผู้อื่น หรือเวลาไปสิงผู้ใด เมื่อถูกหมอผีจับได้ แล้วถูกสอบถามว่าใครเป็นคนส่งมา ผีปอบประเภทนี้จะไม่ยอมบอกความจริง และยังมีปอบอีกประเภทหนึ่งที่ถูกเรียกว่าปอบเจ้า หรือปอบเก้า ที่มีอิทธิฤทธิ์มากจนได้รับการกล่าวขานเป็นราชันแห่งผีปอบ โดยห้อง STORY มีเรื่องราวของปอบตนนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ จากคำบอกเล่าผีปอบเก้าคือราชันของผีปอบ ซึ่งแตกต่างจากปอบผีฟ้าที่มีการให้คุณดูแลช่วยเหลือบริวาร แต่ปอบเก้านั้นเป็นผีปอบที่ชั่วร้าย แสวงหาการกลืนกินเลือดเนื้ออย่างไม่รู้จักอิ่ม มีความตะกะมากกว่าผีปอบธรรมดาทั่วไปเป็นอย่างมาก ทำให้เมื่อมีเหตุการณ์สัตว์ถูกฆ่ากินตับไตไส้พุงอย่างน่าสยดสยอง คนสมัยก่อนเชื่อว่าล้วนแล้วเป็นฝีมือของผีปอบ แต่ถ้าหากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีจำนวนมาก เช่น สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านถูกฆ่าควักกินไส้จนหมดเล้าหลายแห่งติดต่อกัน เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของผีปอบเจ้า และในบางครั้งผีปอบเจ้าก็จะหันมาเล่นงานมนุษย์ด้วยเช่นกัน เป็นการสร้างความหวาดกลัวให้คนสมัยก่อนเป็นอย่างมาก สำหรับเหตุผลที่ทำให้ผีตนนี้ได้รับชื่อว่าเป็นผีปอบเจ้า เชื่อกันว่าเพราะมันมีพลังที่กล้าแข็งจนกระทั่งหากอยากปราบต้องกำจัดถึงเก้าครั้งถึงจะสำเร็จฟังแล้วก็เหมือนกับแมวเก้าชีวิตเลยนะครับ ผีปอบเก้าเป็นภูตผีที่เต็มไปด้วยความลึกลับและไม่มีใครเคยเห็นตัวตนของมันสักครั้งว่ามีลักษณะหน้าตาเป็นเช่นใดเพราะผีปอบเก้ามักจะหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำอาศัยใต้ดินและสั่งให้บรรดาผีปอบบริวารออกไปแสวงหาอาหารมาให้ สมัยที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึงหมู่บ้านชนบทที่ถนนเต็มไปด้วยทรายแดงบริเวณทางเข้าหมู่บ้านทั้งสี่ทิศจะมีซุ้มประตูให้รถทุกคันวิ่งลอดผ่านซุ้มประตูดังกล่าวถูกทำขึ้นมาจากต้นไม้ไผ่สูงฝังดินและทำให้มันโค้งเข้าหากันด้านบนมีสายสิญจน์มีลิ่วผ้าห้อยลงมาจากปลายซุ้มประตู สามถึงสี่ อันชาวบ้านเรียกกันว่าซุ้มกันปอบทำหน้าที่คอยปกป้องไม่ให้ผีปอบเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและบรรดาสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงซึ่งซุ้มป้องกันปอบนี้เคยทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่ติจนกระทั่งผีปอบเก้าเริ่มทำการเรียนรู้และพบว่าการที่บริวารจะสามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้นั้นจำเป็นที่จะต้องแอบอาศัยพาหนะของมนุษย์เพื่อหลอกให้ซุ้มกันปอบเข้าใจว่าเป็นผีที่ดีที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางมาพร้อมกับมนุษย์ทำให้หลายครั้งที่ผีปอบเหล่านี้แอบขึ้นมาบนเกวียนหรือบางครั้งแอบมานั่งซ้อนท้ายจักรยานของชาวบ้านที่กำลังเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงค่ำทำให้ชาวบ้านต้องคอยช่วยกันสอดส่องดูว่าสมาชิกที่กลับเข้าในหมู่บ้านว่ามีจำนวนมากกว่าขาออกไปหรือเปล่าเพราะหากว่ามีนั้นหมายความว่าผีปอบปลอมตัวมาด้วยเมื่อผีปอบรู้ว่าคนในหมู่บ้านรู้ตัวมันก็จะหนีหายไปเองจึงเกิดเป็นเรื่องเล่าของเรื่องนี้ครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งของภาคอีสานมีผู้ชายชื่อว่านายแดงเป็นนามสมมุตินายแดงคนนี้มีอาชีพรับจ้างทำนาและรับจ้างทำงานอื่นๆที่ใช้แรงงานตามแต่นายจ้างจะจ้างส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องไปทำงานที่ต่างหมู่บ้านโดยปั่นจักรยานคู่ใจไปทำงานซึ่งจะไปกลับไปกลับอย่างนี้อยู่ทุกวันอยู่มาวันหนึ่งนายแดงได้ขี่จักรยานไปจีบสาว ที่หมู่บ้านใกล้ๆจนพบค่ำนายแดงก็ได้ขี่จักรยานตามทางมืดๆลำพังเพียงคนเดียวมีเพียงแสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันที่ห้อยไว้หน้ารถเป็นเพื่อนและเครื่องนำทางแต่ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้ถึงรู้สึกว่าการปั่นจักรยานนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากแถมรถยังหนักพิกลแต่ด้วยความไม่คิดอะไรมากนายแดงเลยพยายามปั่นมาจนเกือบถึงทางเข้าหมู่บ้านที่มีซุ้มกันปอบตั้งอยู่พอดีพบเพื่อนในหมู่บ้านที่กำลังต้อนฝูงควายกลับเข้าหมู่บ้านเมื่อเห็นหน้ากันเพื่อนก็ตะโกนแซวทันทีว่าไปจีบสาวด้วยวิธีไหนเขาจึงยอมนั่งซ้อนท้ายกลับมาด้วยคำแซวของเพื่อนทำให้นายแดงเอะใจหันกลับไปมองด้านหลังแล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงผมยาวปกหน้าคนหนึ่งนั่งอยู่บนเบาะหลังตอนนั้นนายแดงเข้าใจแล้วว่าทำไมรถถึงได้มีน้ำหนักมากกว่าปกติพอรู้ว่าด้านหลังมีปอบตีเนียนเข้าหมู่บ้านนายแดงก็ทำการตะคอกใส่ผีปอบตนนั้นทันทีว่ามึงจะลงไปดีๆหรือให้กูถีบ หลังจากสิ้นเสียงของนายแดงผีปอบตนนั้นก็หายลับไปจากเบาะหลังทันทีและนายแดงก็ปั่นจักรยานกลับบ้านได้เหมือนปกติ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ